มึงอะดีทุกอย่าง แต่มึงขาดอยู่อย่างเดียวเว้ย
อะไรวะ
บุคลิกไง ที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า conductor
เฮ้ย character
นั่นแหละเหมือนกัน มึงเห็นไหมนักมวยที่มีชื่อเสียงเขาสักแขนผ่านร่องนมบางคนสักรอบเอว ผ่านง่ามตูดออกหลังกะโหลกโผล่หน้า มีชื่อเสียงพ่อแม่สบายมึงอยากจะสักไหมล่ะกูรู้จักอาจารย์ดีๆอยู่คนหนึ่ง
จริงเหรอพี่
จริงสิวะ เมื่อก่อนน่ะสักริมโรง ใครเตะพี่ล้มนะไม่เป็นไร แต่อย่าซ้ำนะ ถ้าซ้ำให้ลุกขึ้นมาพังงาด
ไหนขอดูนมหน่อยดิ
มึงไม่เห็นแล้วกูสักน้ำมัน
เฮ้ย นี่จริงๆนะเว้ย เขาสักตั้งแต่สมัยหนุ่มๆแล้ว โอ้โห เมื่อก่อนเขานักเลง
ไอ้สอง
ตีลันฟันแทงไปทั่ว
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
นี่มีดปืนอะไม่ได้แดกเขาหรอก จะมีแค่แผลที่ไหล่เขาเนี่ยแหละ เมาตกรถเมล์แผล ไก่ฉีก เย็บ5 เข็ม ร้องยังหมา
โอ้ยสัตว์ ไม่ต้องเล่าก็ได้
เขาว่าเป็นพระ ชนะเขาว่าเป็นมารเบื่อแล้วนะเป็นแบบพระมานาน
บางระจันบางระจันเนี่ยยืนอยู่ที่วันเป็นเดือน 12
บางจันพ่อมึงนี่มันใช้เวลาไหมสัตว์
จันบางระจันบางระจัน ยืนอยู่ที่
ไอ้กูบอกว่าจะนอน
นอนเหี้ยอะไรตื่นไหมตื่น
บางจันพ่อมึงนี่เหี้ย โอ้ย โอ้ย บางจันพ่อ บางจันพ่อมึงนี่ ไปกูจะนอน
ว่าไงจะเอาอะไร
พอจะมีของขลังให้ไว้ไปบูชาหน่อยไหมครับ
แป๊บหนึ่ง นี่เลย
อะไรครับ
เหล็กไหล ธูป9ดอกเทียน9เล่ม
เฮ้ย
เช้าให้ข้าว
เฮ้ย
เย็นให้น้ำ
เฮ้ย
บอกเหล็กไหลเอ้ย
เฮ้ย
อยู่กับพ่อเถอะลูก
เฮ้ย
เหล็กไหลเอ้ย
เฮ้ย
อยู่กับแม่เถอะลูก
เฮ้ย
แค่นี้แหละ ฟันไม่ออกแทงไม่เข้าไม่มีใครเอามึงลง ไม่เชื่อข้าใช่ไหมเนี่ย
ไม่เชื่อครับ
แต่ข้าจะลองให้เองดู
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้หมอ อะไรของคุณเนี่ย
นี่ไม่เชื่อข้าจริงใช่ไหม
ไม่เชื่อ
มา แทงมาเลย เอ้ย เป็นไงข้าเป็นอะไรไหม
เฮ้ย
พอ ตกลงจะเอาไม่เอาเนี่ย
เดี๋ยว ขอดูคนครับ
งั้นปรึกษากันไปก่อนนะข้าขอตัวแป๊บหนึ่ง
จะไปไหนครับ
จะไปทำแผล
อืม
เอาวะเรามันอดทนและดิ้นดิ้นดิ้นรนละให้มันขาดใจ โดนน็อกยังไงอดทนและเย็บเย็บเย็บจนละมันเยินกว่าใคร ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปต่อยเข้าไป ต่อยให้ตายต่อยให้ตายต่อยให้ตาย ต่อยมวยก็ซ้อมเต็มที่พอขึ้นเวทีก็หลับเป็นตายอยากดังพอให้แฟนได้อวดก็แพ้มันมารวดยิ่งต่อยยิ่งอายวันพระไม่ได้มีหนเดียว
วันพระไม่ได้มีหนเดียว
เราไปขายก๋วยเตี๋ยวให้ดังก็ได้
แพ้เขาว่าเป็นพระ ชนะเขาว่าเป็นมาร เบื่อแล้วนะเป็นแต่พระมานานก็อยากเป็นมารสักวันได้ไหม แพ้เขาว่าเป็นพระ ชนะเขาว่าเป็นมาร เบื่อแล้วนะเป็นแต่พระมานานก็อยากเป็นมารสักวันได้ไหม